สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด เดือน สอง ปี หกห้า ทางค่ายเซียนครืนมุสลิน ก็สิได้มารีวิวเปิดขายคืนลักดักไก่ป่านกกวักอีลุ่มครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าในงานความชัดเจนกันไกลๆเลยครับผมแล้วก็สิแจ้งราคาเปิดขายให้พี่ให้น้องได้ทราบไป พร้อมๆกันครับผมนี่ฮะ อันนี้คือหนึ่งชุด เนี่ยบ่วงเดียวสามสิบเอ็ดหลัก พร้อมลังเก็บ รวมส่งเบ็ดเสร็จสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้านสี่ร้อยห้าสิบบาท อ่ะเดี๋ยวสิพาไปชม รายละเอียดในงานความชัดเจนกันครับผมก็เป็น ลักสแตนเลสครับผมลักสแตนเลสสายเมนเสือกทักลายกระดูกงูนี่ครับ เป็นเป็นไดลอนครับผม พันลัก สายนาก็เป็นระบบล็อกครับผมต่อระบบล็อกสาย พี อี ห่วงทองเหลืองเบอร์สิบหก นี่ครับ พร้อมด้วยลังเก็บ เอ็น เบอร์เก้าสิบครับผม เอ็น เบอร์เก้าสิบ อ่ะเดี๋ยวมาชม นี่ฮะ สิได้ชัดเจนครับผม นี่เป็น ทางค่ายเซียนครืนสิเฮ็ดไว้คือ เอ็น เบอร์เก้าสิบครับผมสำหรับท่านที่สิสั่งเบอร์แปดสิบ เจ็ดสิบเบอร์ร้อย ก็สั่งเข้ามาได้ครับผมชุดละ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมรวมส่ง ก็สามารถนี่ฮะดักไก่ป่านี่ครับ นกกวักอีลุ่มในชุดเดียวกันครับผมกับ เป็นชุด นี่ครับประหยัดต้นทุนครับผม หนึ่งชุดก็สามารถดักได้สามอย่างหรือว่าท่านที่สนใจ เอ็นเบอร์น้อยก็ เบอร์เจ็ดสิบ แปดสิบก็สั่งได้ครับผมถ้ายื่นพื้นแล้วทั้งขายเซียนครืนมุสลินก็สิ เบอร์เก้าสิบครับผมนี่ฮะเบอร์เก้าสิบ บ่วงก็สิบ่ตกตั้งเก็บง่ายครับผมแต่ถ้าเอ็นเบอร์แปดสิบ เจ็ดสิบก็สิไว นี่ฮะ นี่ครับรายละเอียดเนื้องานครับผมชุดละ สี่ร้อยห้าสิบบาท สามชุดนี้ก็เป็นสินค้าที่สิจัดส่งในรอบเสาร์วันที่สิบเจ็ดครับผม ก็เป็นงานที่ลูกค้าสั่งเข้ามาก็ถือโอกาสมารีวิว แจ้งให้ได้ชมรายละเอียดเนื้องานไปพร้อมๆกันครับผมชุดละสามสิบเอ็ดหลักพร้อมโดยลังเก็บสี่ร้อยห้าสิบบาท นี่ครับผม สายหนากับต่อระบบล็อกครับผมระบบล็อก ดักไก่ป่าสามารถนำไปดัก นกกวักอีลุ่มได้ครับผมก็พอต่อสายหนาระบบล็อก รายละเอียดเนื้องานหน้าร้านก็ตามภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าเลยครับผมสำหรับท่านที่สนใจอุปกรณ์อื่นๆ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมสนใจอยากเฮ็ดเองหรือว่าชุดสำเร็จ ตัวนี้ก็ทักเข้ามาคุยมาสอบถามได้ครับผม อ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดเนื้องาน ที่ทางค่ายเซียนครืนได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันก็เป็น ครืนเดี่ยวสามสิบเอ็ดหลักพร้อมโดยลังเก็บ รวมส่งสี่ร้อยห้าสิบบาทบริการจัดเก็บปลายทางรอชำระเงินอยู่หน้าบ้านครับผมนี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบาท ก็ขอฝากรายละเอียดไว้กับพี่กับน้องสำนีก่อนครับผมสวัสดีครับ